ทีมตรงข้าม
พี่มิกมีบอสเอาอีกแล้ว
เอ้บอสไอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
หาตัวแบกกับเปลี่ยนคนเล่นอันไหนมันง่ายกว่ากันวะ พวกมึงทนกันได้ยังไงวะ
พี่เอาคีซี่ไปเล่นหน่อยผมลิเลียป่าให้มันแบกได้มันแบกได้ลิเลียป่า
กูไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะไอสัตว์ลิเลียป่า
เอ้า
แบกได้
พี่ไม่เคยดูไลฟ์ผมเหรอโอ้โหอย่าหมิ่นผมละกัน
เอาเหรอเองลิเลียป่าบ่อยเหรอ
ใช่พี่ผมแบบแรงกอแบบร้องไห้อะร้องกันหมดอะ
กำยำเล่นก่อนเล่นเหมือนกันใช่ป่ะกำยำ
กำยำก็กดกับผมอะ
เจอบ้างไหมเฮ้ยเจอบ้างไหมกำยำลิเลียป่ามึงเจอด้วยเหรอ
ฝากฝั่งตัวเองเนี่ยแหละกดกับบอสเนี่ย
ผมนี่แหละคนเล่นเนี่ยมันชนะทุกเกมเลยเนี่ย
กดไปสองเกม
ชนะทุกเกม
แก้โบพี่
ชนะไหม
ชนะโบนะเว้ยชนะโบ
แก้โบมาแก้โบ
มาแก้โบอ๋อโอเคโอเคโอเคจดไว้ชนะไหมแก้แล้วชนะไหม
จะไม่ได้แล้วมา
โหมึงยังจำไม่ได้เหรอเป็นกูขึ้นใจแล้วนะ มึงจำไม่ได้เหรอ
พี่ดูสกอร์เกมนี้เอาแล้วกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สามารถเติมได้ในเว็บและ LINE ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ไม่มึงโอ้โห
พี่มิกจะหนึ่งหนึ่งกับผมปะล่ะ
กูหนึ่งหนึ่งสู้มึงไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงเอาลิเลียป่า
ไม่พี่พี่มิกไอพี่มิกจะหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนผมเปล่า
กูไม่หนึ่งหนึ่งสู้มึงไม่ได้แต่มึงไงสัตว์เล่นอะไรอ่ะบิวโลไอ้ฟิกเกอร์
ชนะไหมพี่
เออก็จริงพี่เถียงเถียงเองไม่ได้อีก ชนะอีก เพราะแม่งก็เปล่าที่ไหนอ่ะลองไปย้อนดู
เพราะเราสามัคคีเพราะเราสามัคคีนะ
โอ้โหมึงแค่กูสามัคคีกับมันอีกเหรอ มึงนี่อีกคนนึงแหละ
ผมไปแต่ทีมไฟแบบพี่จับแล้วผมโป๊กสองเนี่ย
แต่ถ้าพี่จับสี่
ก็โป๊กสี่ตัวแล้วควรตายหมดเลย
อ่ะโอเคแสดงว่าไม่ใช่ปัญหาที่เองแล้ว
ใช่
ปัญหาที่พี่แล้วถ้าพี่จับไม่ได้ก็จะเป็นชนะยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฉลามทำอะไรเนี่ย
ยกยกยกเฮ้ย
ไม่มีอะไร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 
พี่
ฉลามเข้าเลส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 
ถูกโจมตี
ผมมาอยู่มันโดนลิง
จับปลาหน่อยจับปลาหน่อยจับปลาหน่อยมีเหยื่อไหมมีเหยื่อไหม
ยกอีกยกอีก
มีเหยื่อไหม
ทำอะไรกันวัยรุ่นเล่นด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยกแล้ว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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ย
เฮ้ยพี่พี่ฉลามจะตายแล้วทีนึงทีนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ช่วยหน่อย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 
มาแล้วนี่ไงมันไม่ตาย
อมเลยอมเลยอมเลยไม่เอา
โอมไปแล้วโอมไปแล้วโอมไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดน
เลดไว้เลดไว้
ลิเลียป่าแก้โบไอสัตว์ฝั่งตรงข้ามไม่มีโบ มีบิวโล่
ถูกโจมตี
แต่เราคุ้มนะใช่ป่ะกิจไงได้คิว
เลดไว้เลดไว้เลดไว้ได้ได้ป่า
สวย
ของบัฟเลยพี่
สวยโอเค
เดี๋ยวบัฟหมดเลย
ชนะอยู่ชนะอยู่
ป่าตามตายเราชนะแล้ว
โอ้ยตัวแม่งเล่นอย่างยากคิกซี่ไม่มี skill หนีเลย
กด auto พี่กด auto
บอสเอาไหม
พี่พี่ยก auto เลยห้ามห้าม
บอสเอาไม่เอา
ห้ามไม่โดน
มึงไม่ลงมากูจะไปแล้วเนี่ยกูกูไม่มี flicker นะกู flick จ่ายไปไปเมื่อกี้
ไปไปพอเล่นมันแค่ชื่อไป
ติมติมติมมันมาแล้วเดี๋ยวบอสสามตัวเนี่ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฟาร์มยาเลยรอของพี่กิต
North, south, east, and west.
มันชอบดักผมเว้ยหลาม
ลิเลียไม่พิไม่มี flick บอสโป๊กขวนก็ตายแล้วฟอร์เรนดักมึงอันนี้พี่เตือนให้
ไม่ตายไม่ตาย
อยู่นะ
ห้าวิมีตีห้าวิมีตี
หลานยังหายนะปั๊บแดงว่า
ไม่ใช่แบบแดงหายเอ้ยมันขึ้นบนสองอ่ะพี่เวีย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาแล้วเสียป้อมแน่เลยมันช็อกแน่แม่จ๋า
เขาปิดอยู่เขาปิดอยู่
เฮ้ยบอสมันปิดบอสมันปิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องถอยวะพี่กิต
ไม่เจ็บเจ็บบอสอีกตัวนึงไหมบอส
เดี๋ยวเวลา
พี่พี่
ไม่อีกเออเดือนมันนานอ่ะไม่มีอ่ะเป็นเดือน
เดือนไปว่านาน
มาอยู่มาอีเวนต์กลางคลิปกลางรถถังคันหนึ่ง
กำลังวิ่งไปพี่มิก
รถถังรถคลิปกลางรถถังคันหนึ่ง
หวานเจี๊ยบน้องเฮ้ย
โอ้ทีนึงว่า
ไหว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 โป๊กได้โป๊กได้
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่รับช็อกให้พี่รับช็อกให้พี่รับช็อกให้
มันจัดเต็มมันจัดเต็ม
พี่รับช็อกให้พี่รับช็อกให้
โอ้โหสวยงาม
สวยสวยสวยคุมแล้วแลกขาไปอยู่ล่างสองนะคนเจ็บ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ได้ได้
บีบกลางได้เนี่ยมันแปะแล้ว
I know a shortcut through here. Let's check the map.
บอสบอสบอสดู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 
Oh,
แป๊บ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 
big hole right in this spot. Great.
เฮ้ย
หมับเขาให้
ลิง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 เอาเลยเอาเลย
ดูดิ
บอสปวดโอ้โหแรงจัดแรงจัดไอ้สัตว์
เจนพี่เจนตัวตัวนี้ปล่อยไปก่อนเราไปช่วยคิสซี่ก่อน
นี่
โอ้ฉลาม
อย่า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 ถอยมาถอยมา
เอ้ยมันออกเขียวชิ้นแรกอีกแล้ววะไอ้พวกนี้
มันมันจะแม็กผมพี่มันเอาเขียวนะ
บอสสอง
เอ้ยมันโดดไปแล้วนะ
ลิงโดนยกอีก
สวยเว้ยคอมโบเรา
จิกจี้ซิป
เฮ้ย
โอ้สวยเหี้ยหลาม
โอ้โห
สู้ชีวิต
เฮ้ยเขียว
เขียว
ติเขียว
เอาฟอร์เรนมาล่อเอาไว้หลามปิด
มันจะมีเวฟนะ
I know a shortcut through here.
รอเล่นเดี๋ยว
แบ่งแบ่งแบ่งกันนะจะโดนจะโดนไหม
ทีนี้เราต้องไว้วีไว้วีว่าคัสสุ่มครับ
โดนแล้ววะทิ้งเลยทิ้งเลย
มาอยู่นะมาอยู่นะ
พี่มิกคอมโบ
ไหวพี่ไหวพี่ไหวพี่
ไหวจริงๆด้วย
มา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 
คุมแล้วพี่คุมแล้ว
ไม่เห็นตัว
กลางแม่น้ำสุ่มไปที่น้อง
เนี่ยลึกเกินอ่ะเอ๊ะ
โอ้ยโอ้โหจับไม่โดนไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งหลอกกูสัตว์หูตาแตกเลย
ต้องออกตอนเลือกไปในตอนเนี้ย
ออก
ควันควัน
กูไม่แทงให้หรอกนะมาหลอดฟอร์เรนอะไอ้เหี้ยดีเหลี่ยมเขาไม่ไอ้นี่เขาไม่ skill เขาหน่วงอะไรของเขาวะแม่งแหลก ใช่ไหม
ออก
เคลื่อนไหวชิว
คอมโบแล้ว
ว่าเออส่วนที่
มีมีเช่น
เนี่ยมันมันไม่ไหวจริงนะ
ขอขอ
มันแก้นะ
ขอขอ
แก้ตัว
มังกรพี่มังกรมังกรลุยไป
เอาคนไหม
ได้ได้ได้
มันโยกด้วยวะ
ไม่ต้องกลัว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 หมดแล้ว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 
กลัวกลัว
โอเคบอสรับให้รับให้บอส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 สวย
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
Follow me. I know a shortcut through here.
บอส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 
รีเฟกไว้เฮ้ยมันมาแล้วพี่
แต่ยูเอ็ไม่มีตีนะ
ผมต้องรีก่อนนะ
เอาแม็กแม็กมังกรไปแล้วเรียบร้อยรีเลยกัน
รีก่อนก็ได้รีก่อนก็ได้มันตายหนึ่งเฮ้ยสวยพี่
เวอร์จับเฮ้ยเฮ้ย
ยูเอมีฟิกเกอร์แล้ว
ไหววะ
เงินเงินเท่ากัน
เฮ้ย
ดูหน่อยได้ไหมดูหน่อยได้ไหมดูหน่อยได้ไหม
ได้พี่ได้พี่ดูเดินเดินเลย
เรียก Dark Slayer ออก
ผมผมยิงเข้าไปให้ตายแล้วอ่ะ
หลาม หลามหลามหลามบัฟแดงหลามหลามหลามบัฟแดง
เฮ้ยแม่งลำแรกเลย
พอพอเลนพอเลนพอเลนอยู่นะพอเลนอยู่นะ
ได้อยู่ที่มีมีจับอ่ะ
จับสองจับสองเดี๋ยวจับแค่จับไปเลย
เอ้า
คนนี้คนนี้
อะไรอ่ะ
คนนี้แล้วก็ช็อตมังกร
เข็มเหรอโดนดาบพลังเวท
มันโดนไปแล้วอ่ะแต่ว่าแบบมี damage ทีหลังมุมติกเหรอไม่น่านะควรจะตายเออเออว่ะ
Follow me. I know a shortcut through
โอ้โหรอดแล้วเนี่ย
ได้แล้วของเอาชีวิตรอด
จะลอง
เฮ้ย
Let's check the map. Oh,
พอเลนมา
big hole right in this spot. Great.
โอเค
Star wave.
ดาบ
เฮ้ย
โอ้โหไม่มีช็อกนะโอเคได้ฟิกได้ฟิกได้ฟิก
โอเค
กูไวกว่าเอากูไม่มีรถกูดาวสัตว์เพิ่งขายไปเมื่อกี้มีตีละมีตีละ
น่าจะโหลดเสร็จแล้วนะ
ไม่พี่พี่ก็มีพี่ก็มี
โอเค
โดนเย่
อุ้ยสวย
ยกสาม
รอรอ
จับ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 ฉลามจับฉลาม
จับฉลาม
อยู่อยู่อยู่อุ้ยเหี้ยเจอไถนาเข้าไป
โอ้โหใครปล่อยชิงมายิงอยู่ยิงอยู่
โดนพาไถนาเข้าไป
ถูกโจมตี
มันยังไม่ติด
ไม้ด้วย
ฟอร์เรนก็ตายพี่
ไม่ค่อยนะโดนเดี๋ยวโดนคัด
ผมมาอยู่ผมมาอยู่
ต้นหอกต้นหอกตาย
ไม่มีติยี่สิบสามวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
อีกรอบนึงก็ได้
เอ้า
เชื่อไม่ได้ดูอ่ะคือมุ่งบวกบวกกลางกันไม่ไม่ใช่ไม่ดูกูดูอยู่
ยก
แต่ไม่คิดว่าจะแพ้ไฟ
ฉลามงามหมดเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตีอีกที
นึงพี่
ทีไหม
ธรรมดา
ผมไปแล้วนะ
มารับมารับออก
โอเคโอเค
เอ็ดเขียวตัวแม่ง
ไม่คิดไม่คิดจะแพ้ไฟ
ตอนแรกเกิดจะไหวแล้ว
Wait.
กูไปขู่ฟอร์เรนรอแม่ง
Help me out here.
อายาบิลโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินประกบฉลามดีกว่า
ตีแล้ว
หายาละหายาลำได้
ตีแล้วนะปล่อยปล่อย
ปล่อยก็ได้
เราเล่นนี่ก็ได้ไปไหน
จะเปิดก่อนหรือว่าจะรอนะรอรอเขาค่ะ
น่ารับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโปรให้
โอเค
I wonder if I'll run into Mom and Dad on the road one of these days.
ช่วยด้วยเฮลมี
มารับอยู่มารับอยู่
โอ้ชิต
โดนออกมาได้ไหมออกมาได้รอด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 
Let's check the map.
กูจับได้แค่ฉลามโอ้โหผมจับยากด้วย
Hole right in this
จับสามตัวพร้อมกันอ่ะ
เดี๋ยวมันจะ
ฟอเรนวันเอา
มันคนละจุดกันเลยอ่ะ
ต้องถอยวะความนี้ต้องจริง
ในของเราถูกโจมตี
สาม
ใช่
กินได้ติ
มาหลอดเกิดมาหลอดเสียเกิด
คลิปกลางจะเข้าแล้วพี่
ครับอยู่
ทำไปแบบ
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้วซุปเปอร์ครี
สวยสวยสวยไปไปไปคลิปไม่เข้านะโอ้โห
พี่โดนฉลามโอ้ยเกือบถือไม่ทัน
ผมมาแล้วไม่ต้องห่วง
แพ้ทันวะเกิดทันกันไปดิ
ทำดีที่สุดแล้ว
พาพักพักนี่แหละโกรธโกรธไหมถ้ากูบอกว่าพักอะบอส
ไม่โกรธพี่เราได้มาหลายดาวแล้ว
เออ
ไปกันเถอะพวกเรา
เจอกันขอบคุณมากขอบคุณมีบอสมากขอบคุณบอสบอสของกินงานขอบคุณกำยำนะ
ครับเจอกันครับผม
ดาวที่หนึ่งร้อยแม่งเอาลิ้นเลียป่าเจ็บไม่จำมารีมิกอะโอเคเออฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับผมมาฝากกดติดตามฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเจอกันครั้งหน้าครับเดี๋ยวผมไปพักแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ